สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Nice Channel นะครับวันนี้นะฮะ เราอาจะพาทุกคนนะฮะ ไปดูทะเลหมอกนะครับที่หมู่บ้านผมนะคะ เป็น หมู่บ้านป่าแดดนะครับอยู่ใน ตำบล ป่าแดดนะฮะจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ ดูครับผมอือหือ แม่คะนิ้งไม่มีนะฮะ เริ่มมีนะฮะปลายปลายนะฮะ ตอนนี้นะฮะโอ้โห เราอยู่ในทุ่งดอกบัวนะฮะ อือ ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็น หมอกควันนะฮะจากไอ้ที่อยู่บนผิวน้ำนะฮะขึ้นมานะฮะลอยขึ้นมานะฮะ ตรงนี้ผมว่าเป็นบรรยากาศที่ดีนะฮะ สวยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นสะพานนะครับเพื่อข้ามไปอีกฝั่งนะฮะ อ่านะฮะตอนนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ลงไปข้างล่างนะครับ ทางก็จะลาดชันหน่อยนะฮะ สมัยเด็กๆนี่ผมเล่นน้ำที่นี่เป็นประจำเลยครับ วิวตรงนี้มันก็จะสวยหน่อยๆนะฮะ เดี๋ยวเรา ตั้งกล้องกันตรงนี้เลยครับ มันเป็นตะไคร่น้ำนะฮะ เราต้องระวังกันนะฮะ นี่ก็เป็นใยแมงมุมนะฮะ เอาละครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Nice Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ทุกคนก็น่าจะได้รับธรรมชาติแบบเต็มๆนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผม ยังไงก็ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ